สวัสดีค่ะ นักเรียน อ่า เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะมาพูดเรื่องการรักษาดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุของมนุษย์นะคะ การรักษาดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุของมนุษย์ อวัยวะที่สำคัญในการรักษาดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุในมนุษย์เนี่ยก็คือไตนั่นเอง ภาษาอังกฤษก็คือ kidney นะคะ ไต อันนี้ออกข้อสอบเลยนะคะ อวัยวะสำคัญที่สุดในการรักษาดุลยภาพของน้ำก็คือเราเวลาเราหิวน้ำหรือเราขาดน้ำเนี่ย ไตก็จะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและก็สารต่างๆกลับเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูทีละจุดกันนะคะ เริ่มจากไตของมนุษย์นะคะ ไตของมนุษย์เนี่ยมีสองข้าง ซ้ายและขวาอยู่บริเวณด้านหลังนะคะ ซ้ายและขวาอยู่บริเวณด้านหลังคล้ายๆกับรูปถั่วเลยสองอันนะคะ เมื่อผ่าเข้าไปในในไตของเราเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นสอง สองส่วนนะคะ ก็คือส่วน cortex ก็คือส่วนที่อยู่ข้างนอกนะคะ หน่วยไตส่วน อ่า ไตส่วนนอกเขาเรียกว่า cortex ก็คือจะมีสีจางนะคะ สีจาง ส่วนในเนี่ยคล้ายๆรูปพัดเลยนะคะ จะเรียกว่า medulla นะคะ ส่วนใน ส่วนในจะสีเข้มนะคะ จะเรียกว่า medulla ส่วนนอก cortex ส่วนในเรียกว่า medulla นะคะ ไตหนึ่งอันก็จะมีกรวยไตนะคะ กรวยไตก็คือบริเวณที่มีการกรองนะคะ การกรอง การกรองจากเลือดกลายเป็นน้ำปัสสาวะเนี่ยจะผ่านกรวยไตแล้วก็ลงสู่ท่อไตไปสู่อวัยวะที่เรียกว่ากระเพาะปัสสาวะเนี่ยค่ะ นักเรียนดูเลือดเข้าสู่ไตนะ แล้วก็ออกจากไตไปกลายเป็นน้ำปัสสาวะเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะนะคะ เลือดที่เข้าสู่ไตนะคะ เลือดที่เข้าสู่ไตนะ จะเป็นเลือดเส้นเลือดสีแดงนะคะ เป็นเลือดที่เข้าสู่ไตเห็นไหม renal artery renal artery นะคะ เป็นเลือดที่ไหลเข้าสู่หน่วยไตนะคะ เลือด renal artery ไหลเข้าสู่หน่วยไต แล้วก็เลือดสีแดงนี้นะคะ renal artery ก็คือเส้นเลือดสีแดงนะคะ ส่วนเส้นเลือดที่ออกจากไตก็คือเส้นเลือด renal vein renal vein นำเลือดที่สะอาดซึ่งถูกกรองจากไตแล้วออกจากไตนะคะ renal vein ไปไหนนะคะ สีน้ำเงินนะคะ นี่ renal vein จะไปออกจากไตไปที่ไหนต่อ ไปที่หัวใจนะคะ กลับไปที่หัวใจต่อนะคะ ในหน่วย อ่า ในไตเนี่ยเขาเรียกว่ามีส่วนประกอบก็คือมีหน่วยไตอยู่นั่นเอง ในไตก็จะมีส่วนย่อยเรียกว่าหน่วยไต หน่วยไตหรือเนฟรอน เนฟรอน หน่วยไตนะคะอ่า เล็กลงมาอ่า มีไตแล้วก็มีหน่วยไตอยู่เป็นล้านล้านหน่วยเลยนะคะ ไตหนึ่งข้างก็จะประกอบไปด้วยหน่วยไตเป็นล้านล้านหน่วยเลยนะคะ ในหน่วยไตเนี้ยนะคะ เนี่ยคือหน่วยไต นะคะเนี่ยรูปของหน่วยไต เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ เราต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเข้าไปถึงจะเห็นนะคะ ในหน่วยไตประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะ ออกข้อสอบในหน่วยไตมีสามส่วน มีส่วนประกอบอยู่สามอย่าง ได้แก่ หนึ่ง โกลเมอรูลัส ออกข้อสอบนะคะ ในหน่วยไตมีสามอย่าง หนึ่ง โกลเมอรูลัส อยู่ตรงไหน นี่เป็นกระจุกเลือดนะคะ เป็นกระจุกเลือด สอง โบแมนแคปซูล โบแมนแคปซูล เดี๋ยวครูจะวาดให้ดูแบบใหญ่ๆนะคะ โบแมนแคปซูลอยู่ตรง ครอบโกลเมอรูลัสอยู่ เป็นรูปตัว C นะคะ ครอบโกลเมอรูลัสอยู่ เหมือนคล้ายๆแคปซูล และ สาม ก็คือ ท่อหน่วยไตนั่นเอง ซึ่งท่อหน่วยไตมันก็จะมีเยอะมากเลยนะคะ เรียกรวมๆกันว่าท่อหน่วยไต อ่ะ มีส่วนประกอบสามอย่างอย่าลืมนะคะ โกลเมอรูลัส โบแมนแคปซูล และท่อหน่วยไตนี้ออกข้อสอบเลยนะคะ ไตก็จะย่อยเป็นหน่วยไต แล้วก็ย่อยเป็นสามส่วนย่อยๆนะคะ ก็คือโกลเมอรูลัส โบแมนแคปซูล และท่อหน่วยไตนั่นเอง เดี๋ยวครูจะไปวาด รายละเอียดให้ดูว่าการกรองเลือดกลายเป็นน้ำปัสสาวะหรือน้ำเยี่ยวของเราเนี่ย มันจะทำอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ครูวาดมาแล้วนะคะ มันก็จะดูซับซ้อน อ่า เดี๋ยวครูจะวาดใหม่ โอเคนะคะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะ อ่ะ อันนี้คือเรียกว่าในหน่วยไตเนาะ อ่า ในหน่วยไต เนฟรอน วาดให้ใหม่เลยนะคะ เนฟรอนนะคะ ประกอบไปด้วยส่วนใหญ่ๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง โกลเมอ รูลัสนะคะ สอง โบแมน แคปซูล ชื่อมันจะเป็นภาษาอังกฤษ และ สาม ท่อหน่วยไต นะคะ มีสามส่วนย่อยๆนะคะ จากส่วนใหญ่ๆ ที่เรียกว่าหน่วยไตเนี่ยมีสามส่วนย่อยๆนะคะ โกลเมอรูลัส โบแมนแคปซูล และท่อหน่วยไตนั่นเองนะคะ เลือดที่ไหลเข้านะคะ สู่ร่างกายของเรา แล้วกลายเป็นกระจุกนะคะ เลือดที่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเรา แล้วมันมันจะซับซ้อนเป็นกระจุกพันๆกันอยู่เนี่ยนะคะ เขาเรียกส่วนนี้ว่าโกลเมอรูลัสนั่นเองนะคะ โกลเมอรูลัส ส่วนที่หนึ่งเลยนะคะ โกลเมอรูลัส อ่า ครูจะชี้มาตรงนี้แล้วกันนะคะ เส้นเลือดที่เข้าสู่ไตนะคะ จะเป็นเส้นเลือดแดง เส้นเลือดที่เข้าสู่ไตนะ จะเป็นเลือดแดงนะคะ เส้นเลือดนี้ก็คือ เส้นเลือด renal artery นะคะ เข้าสู่หัวใจนะคะ เข้าสู่หัวใจ เอ่อ ไม่ใช่เข้าสู่หัวใจ เข้าสู่ไต ขออภัยนะคะ renal artery เข้าสู่ไต อ่า เลือดจะวิ่งเข้ามาตามทางตามลูกศร แล้วก็จะไหลเข้าไปนะคะ รวมกันที่โกลเมอรูลัสนั่นเอง นี่กระจุกเลือด โกลเมอรูลัสก็คือกระจุกเลือด ทีนี้บริเวณอีกบริเวณหนึ่งนะคะ ครูจะครูจะให้ตัวแทนเป็นสีส้มแล้วกันนะ เรียกว่าโบแมนแคปซูล โบแมนแคปซูลก็คือเป็นคล้ายๆกับแคปซูลอะรูปตัว C คล้ายๆกับมือที่ไปจับเนี่ยนะคะ รูปตัว C โบแมนแคปซูล เดี๋ยวครูจะต้องระบายสีมันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยระบายก็ได้อะโบแมนแคปซูล อยู่ตรงนี้นะคะ โบแมนแคปซูลตรงนี้นะคะ จะเป็นเหมือนกับรูปตัว C นั่นเอง ก็คือเป็นที่ห่อหุ้มโกลเมอรูลัสเอาไว้นะคะ ทีนี้โบแมนแคปซูล ต่อจากโบแมนแคปซูลนะคะ ต่อจากโบแมนแคปซูล มันก็จะเป็นท่อที่ขดกันไปขดกันมา แล้วหลังจากนั้นนะคะ มันก็จะยาวลงมา คล้ายๆรูปตัว U เลย ยาวลงมาคล้ายๆรูปตัว U นะคะ แล้วมันก็จะเล็กๆ คล้ายๆรูปตัว U นะคะ นี่ อ่า คล้ายๆรูปตัว U แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีก แล้วมันก็ตืดตืดตืดไปนะคะ แล้วก็ลงนะคะ ที่จริงมันจะขดๆมากกว่านี้ แต่ครูจะวาดแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวระบายสีเข้าไป ก็จะรู้เรื่องแล้วนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ลักษณะ อันดับหนึ่ง หมายเลขหนึ่งเนี่ยก็คือโกลเมอรูลัสนะคะ เนี่ยหมายเลขหนึ่ง โกลเมอรูลัส คือกระจุกเลือดนะคะ หมายเลขสองคือโบแมนแคปซูลนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะเขียนประกอบ โกลเมอรูลัสก็คือกระจุกเลือดนะคะ กระจุกเลือดที่มันเข้าสู่ไตนะคะ เมื่อเลือดไหลมาก็จะผ่านโกลเมอรูลัส แล้วก็ผ่านเข้าไปที่โบแมนแคปซูลนะคะ โบแมนแคปซูลก็คือห่อหุ้ม หมายเลขหนึ่งเอาไว้ ห่อหุ้มโกลเมอรูลัสเอาไว้ แล้วก็ทำหน้าที่กรอง และดูดกลับสารที่มีประโยชน์ ดูดกลับสารเข้าสู่เส้นเลือดนะคะ ดูดกลับสารแล้วก็กรอง อันดับแรก การกรองอันดับแรกอยู่ที่ไหน ถ้าออกข้อสอบการกรองอันดับแรกเกิดขึ้นที่บริเวณโกลเมอรูลัสผ่านไปที่โบแมนแคปซูลนะคะ จะมีการกรองเลือดนะคะ ทีนี้เลือดก็จะไหลเข้าไป อ่า เลือดก็จะไหลซึมเข้าไปที่โบแมนแคปซูลนะคะ ไหลเข้าไปที่โบแมนแคปซูล บริเวณนี้นะคะ จะมีการดูดกลับสารที่มีประโยชน์ และสารที่มีขนาดใหญ่ไม่สามารถที่จะผ่านเข้าไปยังโบแมนแคปซูลได้นะคะ สารที่ว่านี้คืออะไรบ้าง สารที่ว่านี้ก็คือ น้ำตาลกลูโคสนั่นเอง มีน้ำตาลกลูโคสกลับไปที่ร่างกายมีอะไรบ้าง มีกรดอะมิโน กรดอะมิโนก็คือส่วนประกอบของโปรตีนนะคะ กรดอะมิโนก็คือโปรตีน แล้วก็อะไรอีก ถ้าดูจากในนี้ นี่ครูเขียนไว้กลูโคส กรดอะมิโน และโปรตีน สามอย่างใช่ไหม ใช่ไหม ที่ดูดกลับไปได้นะคะ กรองกลูโคส กรดอะมิโน และโปรตีนนี้ดอกจันไว้นะคะ กรดอะมิโนเป็นส่วนย่อย แล้วก็โปรตีนมีขนาดใหญ่ สามอันนี้มีขนาดใหญ่จะต้องดูดกลับไปตั้งแต่อยู่ที่โกลเมอรูลัสแล้วนะคะ กลับไปที่เส้นเลือด กลับไปที่เส้นเลือดแดงนะคะ ทีนี้เมื่อมันผ่านเข้ามาได้ แสดงว่าตรงนี้มันเล็กมากเลยเนี่ย ทางผ่านของโบแมนแคปซูลเนี่ยรูมันเล็กมาก เพราะฉะนั้นสารที่มีขนาดใหญ่จะผ่านเข้าไปไม่ได้เลยนะคะ เลือดที่ผ่านเข้ามานะคะ ก็ไหลเข้าไป ไหลผ่านเข้าไปนะ ไหลผ่าน ไหลผ่านท่อพวกนี้ ท่อแรกเลยที่เราเห็นหยักๆอยู่ นะคะ ท่อแรกเขาเรียกว่าท่อขด อ่า มันขด ส่วนต้น อ่ะ มันอยู่ต้นเลยของไต ท่อขดส่วนต้นนะ ท่อขดส่วนต้นมันมีชื่อเรียก นะคะ ไม่ต้องไปจำชื่อภาษาอังกฤษมันก็ได้ อ่ะ ให้จำภาษาไทยมันนะคะ ท่อขดส่วนต้นก็คือมันอยู่แรก เป็นท่อแรกเลยนะคะ เป็นท่อหน่วยไตท่อแรกเลยนะคะ ที่มีการ ดูดกลับสารที่มีประโยชน์นะคะ ดูดกลับสารที่มีประโยชน์ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ดูจากนี้ อ่า ที่ครูเขียนไว้แล้วนะคะ กลูโคสโซเดียมน้ำและกรดอะมิโนนะคะ ได้แก่น้ำตาลกลูโคส ถ้าสมมุติว่ามันยังดูดไม่ไหว ท่อขดส่วนต้นต้องเป็นตัวด่านสุดท้ายในการดูดน้ำตาลกลูโคส โซเดียม โซเดียม ไอออนก็คือ เอ็น เอ บวกนะคะ ดูดน้ำด้วย ดูดน้ำกลับด้วย แล้วก็กรดอะมิโนอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าโปรตีนไม่สามารถผ่านเข้ามาได้แล้วนะ โปรตีนมันดูดไปแล้วนะคะ มีสี่อย่างเลยนะ ที่ทำการไตดูดได้เนี่ยนะคะ ไตตรงท่อขดส่วนต้นดูดได้นะคะ มีเยอะมากใช่ไหม กลูโคส โซเดียม น้ำ กรดอะมิโน นั่นเองนะคะ ดูดกลับสี่อย่างเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เลือด ก็จะไหลลงมาต่อ ไหลลงมาต่อ ไหลลงมาต่อนะคะ บริเวณต่อไป อ่า เดี๋ยวจะนี้ท่อขดส่วนต้น เดี๋ยวเราจะใช้สีมาร์กไว้นะ ว่ามีอะไรบ้างนะ อ่า ท่อขดส่วนต้นนะคะ ท่อแรก ท่อที่สองนะคะ บริเวณรูปตัว ยู ตรงเนี้ย เขาเรียกว่า ห่วง เฮนเล่ อ่า ห่วงเฮนเล่ นะคะ ห่วงเฮนเล่ คนที่ชื่อเฮนเล่เป็นคนค้นพบ เขาก็เลยตั้งชื่อห่วงนี้เป็นชื่อของตัวเองนะคะ ห่วงเฮนเล่ บริเวณเนี้ยจะเป็นบริเวณที่สำคัญมาก ก็คือน้ำเลือดที่ผ่านเข้ามาเนี่ยนะคะ จะถูกเปลี่ยนไปเป็นน้ำปัสสาวะ สีเลือด ก็จะถูกเปลี่ยนกลายเป็นสีของน้ำปัสสาวะนั่นเองนะคะ ตรงนี้เลยห่วงเฮนเล่นะคะ น้ำเลือดจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำปัสสาวะ เพราะฉะนั้นนะคะ สีจากสีแดงที่ว่าเนี่ยนะคะ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีของน้ำปัสสาวะ นะคะ จะถูกเปลี่ยนเป็นสีเหลือง กลายเป็นน้ำปัสสาวะ นะคะ จะถูกเปลี่ยนเป็นสีเหลือง น้ำของน้ำปัสสาวะที่มันไหลผ่านท่อต่างๆ ไหลผ่านท่อต่างๆไป นะคะ โอ้ ขอโทษนะคะ เอาใหม่นะคะ ไหลผ่าน อ่า เป็นน้ำปัสสาวะบริเวณนี้ก็จะออกเป็นสีเข้มๆหน่อยนะคะ น้ำปัสสาวะก็จะเข้มข้น ผ่านๆไปมันก็จะเจือจางลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากมีการดูดน้ำกลับเข้าสู่ร่างกายมากยิ่งขึ้นนะคะ บริเวณห่วงเฮนเล่นะคะ ขามันจะมีอ่ะ เลือดไหลมาใช่ไหม ตามทางนี้ ก็มีการดูดสารต่างๆ โอ้ย ผ่านไปเรื่อยๆ ผ่านไปเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงตรงห่วงเฮนเล่เนี่ย มันจะมีการดูดกลับน้ำมากเลย มากๆเลยนะคะ น้ำ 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 ดูดน้ำเยอะมาก ส่วนบริเวณขาขึ้นเนี่ย มีการอะไร มีการดูดโซเดียมนะคะ Na บวกนะคะ ดูดโซเดียมกลับเข้าสู่ร่างกายนะคะ บริเวณที่ดูดน้ำก็ดูดแต่น้ำ บริเวณที่ดูดโซเดียมก็ดูดแต่โซเดียมเท่านั้นนะคะ ขาลง ขาลงดูดน้ำ ขาขึ้นดูดโซเดียมนะคะ ห่วงเฮนเล่เนี่ยนะคะ ขาลงดูดน้ำ ขาขึ้นดูดโซเดียม ทีนี้กลายเป็นน้ำปัสสาวะแล้วไปไหนต่อนะคะ ไปที่ท่อขดส่วนปลายนะคะ เห็นไหม มันมีท่อขดส่วนต้นแล้ว มันก็มีท่อขดส่วนปลายเหมือนกัน ก็คืออยู่สุดท้ายแล้ว อ่า ท่อขดส่วนต้น แล้วก็ท่อขดส่วนปลาย ทีนี้ท่อขดส่วนปลายดูดได้สองอย่างนะคะ ดูดน้ำ แล้วก็ดูดโซเดียม สองอย่างนะคะ ดูดน้ำแล้วก็ดูดโซเดียม สองอย่าง ท่อขดส่วนปลาย ดูดน้ำและโซเดียม อ่า เห็นไหม ห่วงเฮนเล่ อันนี้น้ำ น้ำ น้ำ อันนี้โซเดียม โซเดียม อย่างเดียวนะคะ อันนี้ดูได้สองอย่าง ทีนี้พอมาท่อสุดท้ายเลยนะคะ ท่อนี้ใหญ่มากเลย เขาเรียกว่าท่อรวมนะคะ เขาเรียกว่าท่อรวมนะ ดูดอะไรนะคะ ท่อรวมก็ดูดน้ำเท่านั้นนะคะ ท่อรวมดูดน้ำสุดท้าย สุดท้ายพอท่อรวมเสร็จมันจะกลายเป็นอวัยวะที่เรียกว่า กระเพาะปัสสาวะนะคะ ท่อรวมเนี่ยจะออกสู่กรวยไต แล้วก็ไปที่กระเพาะปัสสาวะนะคะ ไปเก็บน้ำปัสสาวะไว้ในกระเพาะปัสสาวะนั่นเองนะคะ เก็บน้ำปัสสาวะไว้ในกระเพาะปัสสาวะนะคะ เนี่ยก็คือจะเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดเป็นน้ำปัสสาวะได้ เริ่มต้นใหม่ เอาใหม่เลยนะคะ เอาใหม่เลย เริ่มแรกนะคะ เส้นเลือดที่เข้าสู่ไตคือ renal artery เนาะ เส้นเลือดสีแดงเข้าสู่ไตปุ๊บ รวมกันที่กระจุกเลือดเรียกว่า glomerulus ซึ่งโกลเมอรูลัสก็จะมีโบแมนแคปซูล ห่อหุ้มอยู่นะคะ โกลเมอรูลัสจะมีโบแมนแคปซูลห่อหุ้มอยู่ สีส้มเนี่ยบริเวณโบแมนแคปซูลรูปตัว C เนี่ยนะคะห่อหุ้มอยู่ เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดการกรองขั้นแรกนะคะเกิดการกรองขั้นที่หนึ่งที่บริเวณโกลเมอรูลัสนะคะโดยกรองอะไรบ้างกรองน้ำตาลกลูโคสโอ้ครูเขียนผิดนะ น้ำตาลกลูโคสนะคะกรองน้ำตาลกลูโคส กรองกรดอะมิโนและโปรตีนนั่นเองหลังจากนั้นเมื่อมีการดูดกลับสารที่มีประโยชน์พวกนี้กลับไปใช้ในร่างกายแล้วนะคะ ก็จะผ่านโกลเมอรูลัสอ่าผ่านเข้ามาในโบแมนแคปซูลแล้วก็มาที่ท่อขดส่วนต้นนี่ท่อขดส่วนต้น เป็นบริเวณที่มีนักเรียนถ้านักเรียนสังเกตจะเป็นบริเวณที่มีการดูดกลับสารถึงสี่ชนิดมากที่สุดเลยนะคะ บริเวณที่ดูดกลับสารได้สี่แบบเลยนะคะก็คือดูดอะไรบ้าง ดูดน้ำตาลกลูโคสโซเดียมน้ำและกรดอะมิโนดูดได้สี่แบบ นะคะหลังจากนั้นนะคะเลือดก็จะไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลงมาที่ห่วงเฮนเล่ ห่วงเฮนเล่จะเป็นบริเวณที่เปลี่ยนน้ำเลือดกลายเป็นน้ำปัสสาวะ นะคะโดยที่ขาลงห่วงเฮนเล่จะดูดได้แค่น้ำเท่านั้น ขาขึ้นห่วงเฮนเล่จะดูดได้แค่โซเดียมเท่านั้น นะคะหลังจากนั้นก็ผ่านไปเรื่อยๆนะคะเห็นไหมสังเกตสีนะคะจากเลือดจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำปัสสาวะเป็นสีเหลืองแล้วแล้วก็ไหลไปที่ท่อขดส่วนปลายนะคะอยู่สุดท้ายท่อขดส่วนปลายอยู่ปลายดูดได้ทั้งน้ำและโซเดียม หลังจากนั้นก็ไหลลงมาที่ท่อรวมดูดแค่น้ำอย่างเดียวแล้วก็กลายเป็นน้ำปัสสาวะไหลเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะนั่นเองนะคะนี่คือการเปลี่ยนจากเลือดให้กลายเป็น น้ำปัสสาวะนะคะเปลี่ยนจากเลือดให้กลายเป็นน้ำปัสสาวะ นะคะ ทีนี้เมื่อนักเรียนเมื่อกี้นะคะนักเรียนเห็นว่ามันจะมีเส้นเลือดที่ไหลเข้าสู่ไตคือเส้นเลือดสีแดง แต่เส้นเลือดที่ออกจากไตก็คือเส้นเลือดสีน้ำเงินใช่ไหมเส้นเลือดอ่า renal vein ไหลออกจากไตไปที่หัวใจเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงไหน renal vein นะคะเส้นเลือดที่ออกจากไต นะคะเป็นเส้นเลือดสีน้ำเงินเนี่ยนะคะมันจะมาแบบอ่ามารวมเป็นกระจุกอยู่บริเวณเนี้ย มันอยู่บริเวณห่วงเฮนเล่อะนะคะเพื่อที่จะเตรียมดูดเอาสารที่มีประโยชน์กลับเข้าสู่หัวใจนะคะ renal vein ครูเขียนตรงนี้นะ เส้นเลือด renal vein นะคะ จะมาอยู่บริเวณห่วงเฮนเล่นั่นเองนะคะ ก็ จบนะคะ การ เปลี่ยนเลือดกลายเป็นน้ำปัสสาวะแต่เพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วไปตอบคำถามใน Google Form ครูจะสร้าง ข้อคำถามเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะ อย่างเช่น หน่วยไตประกอบไปด้วยอะไรบ้าง กี่อย่าง ประกอบไปด้วย สาม อย่าง ได้แก่ หนึ่ง โกลเมอรูลัส สอง โบแมนแคปซูล และ สาม ท่อหน่วยไตนะคะ การทำ น้ำเลือดให้กลายเป็นน้ำปัสสาวะ มี กระบวนการอะไรบ้าง ต้องผ่านอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนจะต้องอไปตอบคำถาม ซึ่งครู ถ้าครูให้นักเรียนเดานะคะ ว่าการที่มันเข้าและออกเนี่ย เข้าและออก เข้าและออก ดูดกลับเข้าร่างกายเนี่ย มันซึมผ่านสารต่างๆ อย่างเช่นน้ำโซเดียมเนี่ย มันซึมผ่านตรงนี้ได้ยังไง มันซึมผ่านท่อหน่วยไตได้ยังไง มันใช้กระบวนการลำเลียงสารแบบไหนที่นักเรียนเรียนมา มันใช้กระบวนการออส โม ซิสนะคะ เน้นความเข้มข้น แล้วก็มีกระบวนการ แพร่ด้วย นะคะ แพร่มีทั้งแบบแพร่ธรรมดา ถ้าเป็นน้ำนะคะ เอ่อก็จะเป็นแพร่แบบออสโมซิสแหละ แล้วก็การแพร่โดยใช้ก้อนโปรตีนสำหรับโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่ อย่างเช่นบริเวณท่อขดส่วนต้นอย่างเงี้ย มีการดูดกรดอะมิโนกลับเข้าร่างกาย มีโซเดียม มีกลูโคสเนี่ย มันก็ต้องเป็นสารที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีการแพร่และการออสโมซิสในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ในการลำเลียงสารต่างๆเข้าสู่ไต เข้าสู่เส้นเลือดนะคะ แล้วกลายเป็นน้ำปัสสาวะได้ คนที่ไม่ฉี่เลยหรืออั้นฉี่บ่อยๆเนี่ย น้ำปัสสาวะก็จะสีเข้มขึ้น เพราะว่าน้ำจะถูกดูดมากขึ้นนะคะ น้ำก็จะถูกดูดที่บริเวณท่อรวมเนี่ยเยอะมาก แล้วก็บริเวณนี้ห่วงเฮนเล่ เออ น้ำจะถูกดูดมากๆมากๆเลยนะคะ น้ำ นะ เวลาที่เราอั้นฉี่นะ หรือเราไม่ดื่มน้ำ หรือดื่มน้ำน้อยๆเนี่ย ร่างกายมันก็จะมีการดูดน้ำจากท่อหน่วยไตนี่แหละนะคะ กลับไปใช้ในร่างกายก่อน นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าอั้นฉี่นะคะ จะได้ไม่ต้องดูดน้ำจากบริเวณนี้ไปใช้เยอะๆนะคะ โอเคนะคะ ให้นักเรียนไปตอบคำถามได้นะคะ หลังจากที่ดูคลิปนี้ ครูก็จะสิ้นสุดแค่นี้นะคะ